ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชม ในวันนี้ผมจะมารีวิวสัตว์เลี้ยงราคา 29 บาทนั่นเองนะวันนี้น่าจะเป็นวันที่ 7 แล้วใช่ไหมท่านผู้ชม ก็คือหลายคนน่าจะหยิบมาใช้และหลายคนน่าจะสงสัยกันแล้วว่า สัตว์เลี้ยงตัวนี้มันดียังไงนั่นเองนะวันนี้ผมได้ใช้จริงเรียบร้อยแล้วบอกเลยค่อนข้างที่จะว้าวมากๆ ยิ่งบอกเลยว่าอาชีพบางอาชีพที่ใช้เนี่ยบอกเลยว่าเทพซ่าจัดๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าผมจะพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ปะท่านผู้ชม แต่ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็แชร์ให้เราด้วยได้ยิ่งดีเลย โอเคมาทุกคนผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้ในราคา 29 บาทนั่นเองเนาะคือ 29 บาทแต่เบ็ดเสร็จจริง ๆ ในการทำตัวก็ประมาณ 800 หยวนเปาประมาณนี้สำหรับคนที่มีฟาร์มทรัพยากรตรงนี้ด้วยเนาะแต่ว่าคลิปนี้ผมจะพูดไม่เยอะมากเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เพราะว่าผมได้รีวิวเกี่ยวกับ skill เอาไว้แล้วด้วย แต่ผมจะอธิบายในจุดที่ว่าทำไมมันถึงได้ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละจุดดีกว่า เราไปดูกันที่จุดแรกกันเลยดีกว่าปะท่านผู้ชม จุดที่1ครับ สัตว์เลี้ยงตัวเนี่ยมีความใกล้เคียงกับเพนกวินและฟีนิกซ์ด้วยนั่นเอง ทำไมผมถึงได้บอกอย่างนี้ เพราะว่ามันเอา2 skill เนี่ยมารวมกันกลายเป็นของหมาป่านั่นเอง ซึ่งฟีนิกซ์มีดูดเลือดเหมือนกัน หมาป่าตัวนี้มีเหมือนกันนั่นเอง เห็นไหมโจมตีดูดเลือดเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเหมือนเพนกวินตรงไหนล่ะ เพนกวินมีโจมตี 3 เป้าใช่ไหมถ้าเบ็ดเสร็จทั้งหมดในการทำนี่ตรงนี้ 3 เป้า แต่หมาจะได้เพิ่มขึ้นมาเป็น 1 เป้านั่นเอง เท่ากับว่ามันจะตีทีเดียวเนี่ย2เป้าเลยนั่นเอง แล้วมีตรงไหนอีกแหละที่ว่าผมถึงได้บอกว่าเบา ตรงนี้ครับสำหรับสัตว์เลี้ยงเนี่ยคือหายากมากๆ การที่จะมี critical ตรงนี้ได้เนี่ย จะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่เติม ซึ่งเติมอย่างน้อยราคา 3-4 พันบาท แต่หมาป่าเรามาในงบเพียงแค่ 29 บาทเท่านั้นหลังจาก login ไปแล้วนั่นเองเนาะคือจ่าย 29 บาท login 7 วันได้หมาใช้ไปเลยนั่นเอง ค่อนข้างที่จะดีมากๆ จุดต่อมาครับที่ค่อนข้างที่จะว้าวเป็นพิเศษเลยก็คือ damage นั่นเอง ซึ่ง damage เนี่ยหลายคนบอกว่าเอ้ยคุณสุรินทร์โจมตีมันบวก 55% นะ หมายความว่า damage มันต้องแรงตามตัวเราด้วย ใช่ครับ แต่จุดสตาร์ทของมันมันมีความแตกต่างกันตรงไหนหรือว่าจุดสตาร์ทมันอะ damage ค่อนข้างเยอะกว่า พลังป้องกันเยอะกว่าตัวอื่นด้วยซ้ำซึ่ง damage มันเยอะมากๆ หมายความว่าเห็นไหมดูหนูเลเวล83 พลังโจมตี 600 จะบ้าเหรอ หลายคนบอกว่าเฮ้ยคุณสุรินทร์ไม่อัพดาวไงมันเลย damage ไม่ถึง ลองไปย้อนดูของตัวคุณเองว่า damage มันเวอร์ไปหรือเปล่า ซึ่งมันเวอร์มากๆจริงๆ อันนี้คือเลเวล104 พลังโจมตี 5,900 ไปแล้ว แถมพลังป้องกันพลังโจมตี 5,900 และพลังป้องกันประมาณ 2,700 นั่นเองซึ่งได้เยอะมากๆแล้วทำไมผมถึงได้บอกว่าดีดูครับมอนเลเวล115กว่าจะตีหมาตายตีตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ตีตายได้เหมือนกันแต่มันมีดูดเลือดนอกจากมีดูดเลือดมีเด้งเลือดด้วยดูดเลือดเด้งเลือดด้วยคราวนี้ไปกันใหญ่เลยนั่นเองซึ่งดูครับดู damage ดูมันตีดูมันตีเห็นไหมนี่ damage 5,000 5,000 นั่นเองเนาะซึ่งถึงมันจะตี2เป้าแต่ 5,000 มันมีติดคีเห็นไหมติดคีขึ้น 7,000 6,000 คุณ เพนกวินผมยังตี damage ไม่ได้เท่านี้เลยตี3เป้าอ่ะ3เป้ามันแค่ 2,500 เองจนถึง 2,900 ซึ่งอย่าลืมนะ monster พวกเนี้ยมีพลังป้องกันด้วยนั่นเองหมายความว่าการที่สัตว์เลี้ยงจะตีได้ rate ประมาณเนี่ยมันหายากมากๆเพราะงั้น การที่ตี2เป้าแต่ damage 7,000 ถือว่าไม่แย่เลยนั่นเองนะจุดดีของหมาเลยจริงๆบอกเลยว่าหมาตัวนี้ค่อนข้างที่จะว้าวมากๆแล้วผมวันนี้ได้ไลฟ์ไปแล้วด้วยถูกต้องไหมสามารถไปดูไลฟ์ย้อนหลังของผมได้เลยซึ่ง มีคนมาถามผมเหมือนกันว่าคุณ Surin หมามันดีไหมเพิ่งผมตอบเลยว่าดีมากๆและก็ได้มีคนทำให้ผมแล้วนั่นเองเนาะคือเป็นกระบี่เลเวล123ถูกต้องไหมผมจำชื่อเขาได้อยู่คือคุณแอดถูกต้องไหมคือเขาเนี่ยทำมาเรียบร้อยแล้วเขาบอกผมว่าไงรู้ว่าคุณ Surin หมาผมเลเวล40อะพลังโจมตี 10,000 คุณรู้ว่าอาชีพไหนที่เหมาะกับหมาตัวนี้มากที่สุด กระบี่ยังไงล่ะครับแหมกระบี่คือ damage ตัวเดียวที่แรงที่สุดสำหรับในเกมนี้ damage มันแรงมากเพราะมันมี boost damage ยังไงล่ะหลายคนงงว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อาชีพอื่นเหรออาชีพกระบี่เนี่ย damage แรงแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสัตว์เลี้ยงผู้เล่นที่สืบทอดโจมตี 55% โจมตีเสี่ยง 100% สัตว์เลี้ยงจะได้ damage จากผู้เล่นซึ่งกระบี่เขามีพลังโจมตีอยู่ประมาณ 15,000 หมาเขาโจมตี 10,000 เขาคีเนี่ย damage คีของหมาอยู่ที่ 17,000 ถึง 18,000 คุณ2เป้า 17,000 18,000 แล้วเจอเหล่าสุลต่านที่เขาทำหมาตัวนี้ไปมี critical มาไม่ไส้แตกเลยเหรอหลายคนอาจจะใช้มังกรใช่ไหมคนเติมเยอะแต่สัตว์เลี้ยงตัวนี้เหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับผู้เล่นงบน้อยมากๆงบน้อยใช้ได้ผมบอกเลยคือแค่ขั้นแรกก็มีประโยชน์แล้วจริง damage มันแรงแล้วอะแค่ขั้นแรกก็ตี 4,000 แล้วคุณเติมเลเวล30มีหมาตีดอกก็ 4,000 อะคุณไม่ชอบหรอ 4,000 เลยนะเว้ยคุณแม่งตี creep ทีเดียวตายอะมอนเลเวล30เลือดมีไม่ถึงหมื่นเลยคือเต็มที่ก็1,000 2,000น่ะ หมาแม่งกระโดดกัดทีเลเวลพุ่งแน่นอนผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆพอพูดถึงหมาแล้วเรามาดูที่ค่าใช้จ่ายกันมั่งดีกว่ามาเพิ่งจะรีวิวไม่ทันไรหมาจะตายแล้วตายต่อหน้าไม่ได้นะเฮ้ย โอเคมาทุกคน ต่อมารวมเบ็ดเสร็จของค่าใช้จ่ายทั้งหมดของหมาสักนิดนึงดีกว่า สำหรับหินเขียวตรงนี้การที่จะอัพได้เต็มเนี่ยเบ็ดเสร็จอยู่ที่ประมาณ 20,000 จนถึง 25,000 ประมาณนี้ 20,000 หรือ 25,000 เม็ดเขียวนั่นเองเนาะซึ่งผมได้มีเยอะมากๆทำไมผมถึงได้บอกมีเยอะมากผมเล่นแต่ต้นเดือนอะผมทำเพนกวินเสร็จผมก็ไม่ได้ทำอะไรต่ออีกเลยคือผมก็ฟาร์มลง กิจกรรมในการฟาร์มหาก็จะมีอังคารพฤหัสเสาร์ใช่ไหมทุกบ่าย2ก็ฟาร์มลงไปเถอะฟาร์มไปเรื่อยเนี่ย25,000 30,000มีเยอะแยะพอสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเทพๆคุณจะได้ทำได้ด้วยนั่นเองผมก็ทำนี่เสร็จเลยเรียบร้อยภายในวันเดียวเลยนั่นเองเนาะเม็ดสีม่วงในการเลื่อนขั้นหลายคนจะถามผมถูกต้องไหมว่าเอ้ยคุณสุรินทร์แล้วจะไปหามาจากไหนล่ะเม็ดสีม่วงสามารถซื้อได้เลยครับเบ็ดเสร็จทั้งหมดน่าจะประมาณสัก81เม็ดน่าจะประมาณนี้นี่คือเม็ดนี้เลยครับเบ็ดเสร็จทั้งหมด800หยวนเป่าถ้าผมจำไม่ผิดในการทำนั่นเองเนาะซื้อมันใช้ทั้งหมด80เม็ดก็ตกเม็ดละ10หยวนก็ประมาณ800หยวนเป่าถึงจะได้สัตว์เลี้ยงขั้นที่4อย่างนี้ยังไงล่ะและหลายคนจะถามผมอีกคุณสุรินทร์แล้วถ้าเกิดมันเป็นขั้น5ขึ้นมาล่ะสัตว์เลี้ยงจะตี3เป้าไหมซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะว่า skill การที่มันจะมีเลื่อนขั้นมันจะมีเงื่อนไขเขียนด้านล่างตรงนี้อยู่แล้วครับว่าเราจะได้ skill อะไรบ้างนั่นเองเนาะซึ่งถ้ามันไม่มีเขียนแสดงว่าต่อให้คุณอัพไปสัตว์เลี้ยงจะเก่งขึ้นอย่างเดียวซึ่ง skill ไม่เปลี่ยนแล้ว skill จะมีอยู่แค่นี้ถ้าเกิดมันตี3เป้าด้วยนะผมบอกเลยเพนกวินตกงานแน่นอนนกฟีนิกซ์ด้วยเพราะว่าหมาแรงมากมีประโยชน์ดูดเลือดด้วยเหมือนกันหลายคนบอกเอ้ยแล้วมันต่างกับฟีนิกซ์ยังไงฟีนิกซ์มันมีต้านทานสาธารณะนะต้านทานอะไรนะต้านทานสถานะผิดปกติสาธารณะอะไรของเราวะ พอมันมีตรงนั้นซึ่งมันป้องกันแค่ตัวสัตว์เลี้ยงมันไม่ได้ป้องกันเรานี่หว่าซึ่งมันมีไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเพราะงั้น หมาดีกว่าเก็บเวลได้ดีด้วยมีดูดเลือดด้วยเห็นไหมคือดีมากๆโอกาสตายน้อยมากๆแต่ก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ตายเลยนะมันมีตายเหมือนกันมันมีตายเหมือนกันไม่ใช่ว่ามันไม่ตายนั่นเองนะท่านผู้ชมนี่เลยครับรีวิวของผมเลเวล104โจมตี 5,900 คุณกระบี่เลเวล43โจมตี 11,000 สำหรับหมา และถ้ามัน125 130อย่างที่เขาบอกอะแม่งไม่ตี 30,000เนาะคุณลองคิดหมาตี 30,000 ตีติดคีแม่งโดนมอนดอกก็ 40,000 50,000ว่าเวอร์ป่ะผมว่าโกงจัดไม่รู้จะโดนรีวิวด้วยหรือเปล่าผมแนะนำเลยว่า หมาในราคา29บาทดีมากๆผมใช้คำนี้นี่เลยหลายคนแบบสงสัยอีกว่าเอ้ยคุณสุรินทร์แล้วหมาพรุ่งนี้จะหาได้จากไหนเดี๋ยวรีวิวตรงนี้เลยสัตว์เลี้ยงวิเศษซึ่งระยะเวลากิจกรรม800วัน เติม29บาท login ทุกวันได้ไปเลยเห็นไหมชิวๆคือไม่ต้องไปซีเรียสกับมันหมา29บาทเองนะเว้ยคุณแม่งโคตรมีประโยชน์จริงๆสักพักรีวิวเสร็จแม่งโดน nerf เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับสัตว์เลี้ยงในงวดนี้ผมพูดรู้เรื่องบ้างไหมพอดีพอรีวิวแบบไม่ได้ทำเอกสารอะไรมาเนี่ยมันลืมวิธีการพูดไปค่อนข้างเยอะเลยแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันเนาะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยลองดูผู้เล่นสายเติมหนักโดยเฉพาะกระบี่ต้องการ critical มากๆไหนลองมารีวิวผมดูหน่อยสิสำหรับชาวกระบี่เนี่ย หมา damage ของคุณเท่าไหร่กันอยากเห็นนะอยากรู้มากเลยหลายคนบอกเอ้ยสุลต่านเขาไม่ใช้หมาหรอกเขาก็ใช้มังกรกันก็ใช่ครับแต่หมาราคาถูก ราคา29บาทผมคิดว่างบกลางๆงบน้อยก็น่าจะใช้กันแหละทุกคนคิดว่าไงใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า